แต่บ่เป็น
ติดตามแท้บ่
ติดตามครับ
ติดตามแท้
เออคุยมืดสิ
คนอยู่ฟังทางไหน
อยู่หมอต้นไม้อยู่ร้านหมอต้นไม้
น้องเขาอยู่ฟังไหน หมอต้นไม้โอ้
หมอไพรัตน์ครับ
อยู่กับหมออาจารย์หมอไพรัต
ครับ
มาเช้านี้แล้วก็โทรมาหาข่อยอยู่ว่าอี
คุยกับเพิ่นอยู่
ลูกน้องเล่าอีหยังผู้หนึงเป็นอีหยังนะใส่อีหยังนะ
อ๋อ นิ
ผู้ใดเป็นนิ้ว
วครับ
ผู้คนไหน
ไอ้น้องเขยน้องเขยบอก
น้องเขยเล่าบ่น้องเขยเจ้า
ครับ
อ๋อ
เป็นนิ่วในถุงน้ำดี
โอ้มากลางวันนี้เราโทรมาหาข่อยอยู่มาปรึกษานั่นแหละเรามาเอารถหยังมื้อนี้
แม่ แต่ว่าเบิ่งปิกอัพสิไป
อย่ามาเบิ่งปิกอัพ
หากินไหม
โอ้เฮ็ด
หาอยู่หากินพวกเอาไม้ทุเรียนไปค้าต่อจากเพิ่นน่ะ
หมอเราให้เงินเดือนดีบ่
เพื่อละ400
มื้อละ400หมอแล้วเราให้หมอเฮ็ดเงินไอ้ใบรับรองเงินเดือนให้ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะเดี๋ยวปรึกษาเรา
ได้
อยากเบิ่งกระบะเราเคยผ่อนหยังบ่รถยนต์รถเครื่องบ้านบัตรเครดิตธกสออมสิน
คนละเครื่อง
ผ่อนรถเครื่องหมดไป
ยัง
ยังผ่อนตรงบ่ล่ะ
ตรงครับ
มาได้เป็นหนี้แท้แน่นอน
ผ่อนได้จากเดือนแล้ว
ฮะ
ธนาคารกับพรอยู่
ผ่อนได้จากเดือนแล้วธนาคารกับมอไซค์
โอ้เป็นปีหลายปี
อ๋อ
ไปเกาหลีก็ไปมาแล้ว
ไปหัวแต่เงินมาแต่เกาหลีอีก
บน มาแล้วเกาหลีบ่รวยดอกหนาว
บ่รวย หนาว
โอ้โห
เอาข่อยว่าสิไปอยู่เด้
สุดยอด พอติดลบ12องศาอยู่บ่ได้
12เลยบ่อยู่บ่ได้คนเฮามันไทยเฮามันเมืองฮ้อนเนาะ
อุ้ยข้างแข็งอ่ะบอกไว้เลยข้างแข็ง
กางแข็ง
บอกบ่ได้
ต้องเขย่าข้างเลยค่อยว่าเอาได้แล้วขามาปิด
ตีค่ายเจ้าของบ่
นะ
ต้องตีค่ายเจ้าของ
โอ้โหที่ข้างของก็จะบอกก็มูว่าว่าได้อยู่ข้างก่อน
แข็งตึ๊กเลยโอ้
มันแข็งข้างแข็งมัน11องศาจะ
แล้วไปอยู่มายังปี
ห่วย
ร่วมปี ไปสองเทือ
สองเทือ
ไปก็หลานเขย
ไปถูกกฎหมายวะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อันนั้นมัน
ไปเป็น
อ๋อ
แข็งบ่ล่ะ
พี่น้อยอ่ะ
ไปพีน้อย
อันนั้นมันแข็งบ่
ฮะ
อันนั้นมันแข็งบ่
โอ้ยโอ้โหสึกเลย
โอ้กูซึ้งเลย
รับอย่างเดียวเลย
หลังอย่างเดียว
รับอย่างเดียวเลย
เดียวบ่สุด เดียวไหลหาดน้ำบุรีโอ้้ย
โอ เดี๋ยวมาสุดอีกแล้วก็ไหลลง
บ่ไปอีกแล้วเห็นบ่
มันเย็นมันจาก
บ่ไปอีกแล้ว
ไหลลงเลย
ไปอีกวะล่ะ
ไปไม่ได้แล้ว
อะไร
เพราะว่าเมื่อเดินเรื่องต่อหม้อบนไป40,000
อ๋อ
ตัวเขาจะกลับบ้านนะเขาผิดสัญญากันเนาะ
อ๋อ
เขาปั๊มตาแดงเถลือใส่พาสปอร์ตเลย
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้อีกแล้ว 5 ปี
ไป ทางอื่นที่แหละไป
เอาแล้ว5 ปีไปไว้แล้ว
อยู่บ้านเฮานั่นแหละอยู่หมองใดก็บ่สุขใจเท่าบ้านแม่เฮาเนาะ
เมียน
เอากระบะเนาะ
เอากระบะ
กินข้าวยังกินข้าวยัง
โอ้กินแล้ว
กินมาแล้วเนาะ
ไปเรียนมันลูกไปฉลองตำแหน่งลูกรับปริญญา
โอ้ หัวแต่กลับมาป่ะนี่
แล้วกลับมาฮอดก็เอารถเครื่องตีรถเครื่องมานี่
โอ้ไปหาไปเนี่ยทางไหน
ไปเล่นน้ำลูกไปให้กำลังใจลูก
สุดยอดอีดีป่ะเอา
อ๋อจบกฎหมายจบกฎหมาย จบรัฐศาสตร์
จบแล้วโทรศัพท์ซื้อหยังลูกซื้อหยัง
ตอนนี้ สุริสา
สุนิสา
ตอนนี้อบรมเกี่ยวกับบริษัทการทำงาน
ได้เดี๋ยวข่อยหารถให้บ่ยากโอ้ยมาแต่เกาหลีพี่น้องอยู่หม่องใดก็บ่สุขใจเท่าบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย
อ่า
แม่นครับแม่นกินฮอดตะวัน
คิดฮอด
โอ้ย คนไทย
คิดฮอดเมียบ่
เมียแยกกันอยู่ครับ
แยกกันอยู่แล้ว
แต่ว่า
ไปตายก็ให้ไปตายบ้านเด้อแม่นบ่
โอ้ คนไทยเขาตายหลาย ตาย
ตายอยู่
ตายเหล้า
ตายเหล้า
ตายเหล้า ตายเหล้าโซจู
ส่วนมากก็ไปติดเหล้าเขาอีก
บ่กินเหล้า บ่กินเบียร์
บ่กินเหล้ากินเบียร์แล้วดีแล้ว เอาไปกินเหล้ากินเบียร์ก็อยู่บ่รอดพี่น้อง เงินที่ไปหาปุ๊บก็บ่ได้เก็บ ลงเหล้าลงขวดหมด
แม่น
เออ กลับบ้านเฮาละดีแล้ว เอา โอเค เดี๋ยวข่อยตามเซลล์มาดูแล หาข้าวหาปลากินก่อน พอได้มีข้าว
เนาะ
ผู้ใดมานำเนี่ย โอ้ มาเบิ่งรถ มาเบิ่งรถ
เบิ่งเนี่ย เบิ่งแคปเด้อ
เบิ่งแคป เอาโอเค
เพราะว่าสิไปใส่ ได้ สิใส่คอกแล้วก็เอาต้นทุเรียนต้นพืชผล
ได้ ที่รับจากเล่าน่ะบ่
แม่นครับ
ได้ ได้ เอา เดี๋ยวข่อยตามเซลล์มาดูแล ฝากพี่น้อง FC มาหาข่อยอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ